มีซอยนะ
มีร้านค้านี่ไง บอกแล้วอย่าขับเร็ว ไปสามร้อยเมตร
เออตอนที่ดูคลิปเขาก็ซอยนี้แหละซอยสี่
ได้บอกเมียว โอ้ยขับรถเนี่ยเนาะให้สอนตลอดเลย เจอบ้านหลังนี้ก็คือนี่แล้ว ไม่ถูกแล้ว ตรงไปเลย
ถึงไหมสามร้อยเมตร
ถ้าเจอหลุมใหญ่ก็ค่อมเอา เส้นทาง โอ้ ขวาอยู่ แต่ก็ไม่ได้เป็นหลุมใหญ่มาก
ตั้งดีๆดังไม่ตกใจเสียงคู่
ไม่โดนยังไงรถเราก็ไม่โดนหรอก มองอย่าง
มีคันเตี้ยเคยมาเลย
รถเตี้ยกว่าเราเขาเข้ามากัน
สูงมา
นู่นยังไงเนินนู่นเลย จะเหยียบส่งทำไม
ไม่ได้เหยียบ ว่าตกใจนึกว่าเสียงรถเรา ที่ระวังหลุม
โอ้เนินนู้นเลย
อืมก็จะไม่ขับ
ถนนมันเรียบอยู่
ทำไมเขาจอด
จอดรอเราหรือเปล่า
เขาจอดรอแล้วมั้ง เขาไม่ได้ชันนี่เขาก็ขับได้ เหมือนขึ้นที่จอดรถไง ที่ที่จอดด้านล่างแต่ว่าติดท้องไหมคะ
ถ้าเจอทางอะไรหน่อยเจ้าก็กลัวเรื่อง
ก็ก็ขี่ได้นะแล้วเจ้าก็ลงไปถ่ายเลย ถ้าอเมล่ามาได้ขนาดก็มา
แล้วเจ้าเจอเนินเจ้าจะเหยียบส่งไหมค่อยว่าแต่มันไม่ได้เนินชันมากก็ไม่ต้องส่งก็เหยียบไปปกติมันก็วิ่งขึ้นของมัน ไม่ชันเท่าเราไปขับขึ้นเขาเลย เดี๋ยวภาคเหนือเนี่ย นี่ลองดู โอ้โห
หลุมระวังหลุม หลุมน่ะ ไปขวาเลยไปขวา ระวังไว้
เดี๋ยวเขาให้เรา
หลุมระวังหลุม
โอ้
โอ
รถเราสูงอยู่
้ โอ้โห
เอ๊ะ
สวย ลูกฉันปิดโทรศัพท์เลยเราก็มองวิวไปด้วยกัน
โซดาปิดโทรศัพท์ไว้ก่อนลูก
เรามาเสพธรรมชาติกัน อืม
ขึ้นเนินแล้วทำไมเขาเหยียบเร็วอย่างนั้น ไม่เห็น เกิดไม่ได้ถ่ายรูป
นี่ไงรถเราจะไปไม่ได้เขาให้เราไปขวา
เดี๋ยวจอฟรี
ไม่ให้เราไปขวา
ใช่ไหม
อืม
เนินนี่นะ
แล้วนี่เราไปได้ไหม
มันขึ้นเนินแล้วเนี่ย
อืมขึ้นเนินเดี๋ยวให้เขาไปก่อนดิเพราะเราต้องส่ง
ขึ้นเนินแล้วออกขวา
ก็เขาเคยบอกว่ารถเก๋งน่าจะขึ้นไม่ได้ แต่เราขึ้นได้นะขึ้นได้ไหม
นี่มาถึงเนี่ย เขาให้เราเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ
เขาบอกให้เราเลี้ยวขวาแล้ว
ใช่ป่าว
เราน่ะขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้แต่ไม่เจออะไรอีกไม่รู้
เออเราไม่รู้เจออะไรเพราะเขาบอกว่าเราน่าจะขึ้นไม่ได้งั้นเลี้ยว ใช่ไหม แต่ที่จริงก็ไปได้ ไปเป็นทอดๆเดี๋ยวเราขึ้นไปเดี๋ยวเราจะรู้เองแหละ
ถ้าตามคลิปพ่อเราก็เลี้ยวขวา
อืม ตามคลิปเลี้ยวขวาเพราะเขาบอกว่าเขา
โอ้โหเขาสูง
สวยมาก โอ้ my god โซดาตื่นเต้นไหมลูก
ดูสิ
โอ้ตื่นเต้น
เห็นอะไรไหม
ทำเสียงตื่นเต้นยังไงโอ้ว้าว เหมือนตอนเด็ก
ว้าว
นั่นมันวากแล้วลูก ตอนเด็กโซดาชอบแบบ ว้าว โอ้ว้าว
ว้าว
อุ้ยหยอดบ้างดิ ยางรองมันยิ่งสวย
ว่าตรงนี้ชันกว่าตรงเมื่อกี้อีกนะเนี่ย
อืม ไม่แต่ตรงนั้นมันชันต่อยาว เอาไงเนี่ย เอลเด็ก
น่าจะถูกทางแล้วเนาะ
ถูกทางถูกทางตรงนี้เขาบอกชันหน่อย
อันนี้คือมันสูงนะครับ ไม่ได้ไม่ได้
ล้อฟรี
เฮ้ย เรามาไม่ถูกทางหรือเปล่า
ซ้ายซ้าย
เราจะตกหลุมกระเป๋าอ่ะ
ซ้าย ก็ขับ L ป่ะเนี่ย ล้อมันฟรีอย่างนี้นะ ไปซ้ายค่อยดูในคลิปมาอยู่
ใช่เหรอ
อืม ไอเหยียบไปเลยล้อมันฟรี
ไม่แล้วถ้าเกิดขับเร็วมันจะฟรีอย่างนี้ไง
เหรอ
แล้วเนินเมื่อกี้น่าจะมาง่ายกว่าเนี่ย
อืม
ไอ้ดินอันนี้มันลุย มันไม่แน่น
อืม เขามา นี่ไม่มีรถวิ่งเลยไงมันไม่แน่น
แต่รถขับหน้ามันจะยังว่าสายได้ไง เห็นรถเครื่องพันสองก็มาได้ เราก็ไม่ต้องห่วงแล้ว
ตื่นเต้นไหมลูก จะได้
สนาตกใจไหม
ตื่นเต้น
สนาตกใจไหม
กลัว
เราว่าทางเมื่อกี้ง่ายกว่าทางที่เรามาอีกนะ แล้วทำไมเขาบอกว่าเก่งขึ้นไม่ได้
ง่ายตรง
นี่ใช่ไหมตรงนี้ไหมเนี่ย
อืมก็ใช่ไง ขึ้นมาก็ที่ค่อยมองขึ้นมาเจอกระบะคันนี้ เนี่ยว่าทางนี้ขึ้นมาน่าจะง่ายกว่า ไปมองดีๆเฮ้ยเหว
เดี๋ยวค่อยเจอ นี่ครับตอนนี้มาถึงแล้วดูบรรยากาศ อันนี้บรรยากาศถ่ายจากข้างล่างนะครับ พอรถขึ้นเนินมาเราก็จะมองขึ้นไปเห็น ตรงจุดกลางเต็นท์ข้างบนนู้น เดี๋ยวพาขึ้นไปดูครับไป อย่าเหยียบแรง ใส่ L ไปยัง ใส่เกียร์ L แล้วก็ปล่อยเหยียบไปเรื่อยๆ
เขามารับเราหรือเปล่า
แบบนี้ อเมร่าเครื่องพันสองก็ขึ้นมาได้นะครับแต่ว่า ทางมัน หินมันลอยครับเป็นหินลอยแล้วมัน ร้อนฟรีอย่าเหยียบแรงนะครับมาเรื่อยๆแล้วก็
ไม่ค่ะ
น่าจะขึ้นได้ทั้งสองทาง
มีทางไหนบ้าง
ก็ทางเมื่อกี้ไงทางวิ่งตรงมาเลยก็ขึ้นได้
อ๋อ แต่ว่าถ้า
แต่เขาบอกว่ากลัวเราจะขึ้นไม่ได้
ถ้าฝนตกอ่ะ มันลื่น ถามความชันไหมถ้าใครขึ้นพี่โนลาเต้ได้ตรงนี้ก็ได้ แอลไหมดีก็น่าจะขึ้น
ก็ใส่ L ไปได้อย่าเหยียบส่งอย่าเหยียบส่ง ไม่เหยียบส่งมันจะฟรี
ไม่ฟรีไม่น่าฟรี
นี่มุมรอบๆ
ฟรีก็ไม่กลัวหรอก มีคนงานเยอะมาก
โอ้สวยมาก ใส่หน้าไปใส่หน้ามานี่ ถ้ากลัวขึ้นไม่ได้ ไปอีกไปอีกดูมือเขา เจ้า สวัสดีครับตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับนี่ พาดูบรรยากาศ นี่เป็น บรรยากาศจุดกางเต็นท์นะครับ ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็น อากาศไม่ร้อนนะครับสี่โมงเย็น ลมเย็นสบายครับ ตรงนู้นทางรถขึ้นมาครับรถเก๋งก็ขึ้นมาได้นะครับ ผมเอารถเครื่องวันสองขึ้นมาแล้ว โซ
สนุกไหมคะ ตื่นเต้นไหมตอนตอนขับรถมาเป็นไง
ตอนตอนขึ้นมาเป็นไงทางขึ้น
พอขับรถมาเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
น่ากลัว
น่ากลัวยังไงน่ากลัวยังไง
น่ากลัว
น่ากลัวยังไงเล่าสิพ่อขับรถเป็นไง
พ่อขับรถไม่เห็นจะได้ดีเลย